สวัสดีวันนี้มาสอนซื้อเกมใน Epic โดยผ่าน True Money Wallet นะ ก่อนอื่นเราจะให้ดูกดตรงโปรไฟล์แล้วก็ยอดคงเหลือในบัญชี มันจะลิงก์มาตรงหน้าเว็บไซต์นะ รอสักครู่ อันนี้เราก็จะเห็นว่าในบัญชีเรามี0 บาท มันสะดวกตรงที่ถ้าเป็นบัญชีของ True Money เราไม่ต้องเติมเงินในบัญชีของ Epic เลยนะ คือมันสามารถลิงก์ได้เลย เราจะเอาหน้าบัตรยังไง วิธีใส่ก็คือเหมือนกับบัตรเครดิตกับบัตรเดบิตเลย อันนี้คือหน้าแอป True Money ของเรานะ ให้เรากดพิมพ์ค้นหาตรงข้างบนนะ ว่าบัตร Mastercard หรือ Mastercard ก็ได้นี่ มันก็จะขึ้นมาอันแรกใช่ไหม ก็จะเห็นหน้าบัตรของเรา กดดูตรงเลขบัตรแอปที่อัดหน้าจอไม่สามารถอัดภาพหน้าบัตรให้ได้นะ เราเลยสร้างตัวอย่างบัตร อันนี้เป็นภาพตัวอย่างเท่านั้นนะ ใช้งานไม่ได้จริง คือเราจะเห็นว่ามีชื่อบัตรวันหมดอายุ เลข3ตัว แล้วก็ออกโดยธนาคารอะไร อันนี้คือตัวอย่างนะ การใส่ก็คืออันนี้เลขบัตรใช่ไหม อันนี้ชื่อ อันนี้วันที่หมดอายุ และอีกอันก็เป็นเลข3ตัวนะ เมื่อใส่เสร็จแล้วเราก็กด add บัตร ก็จะได้เป็นบัตรเหมือนเลขข้างบน อันนี้เราเพิ่มบัตรไปแล้วนะ กดสั่งซื้อ เดี๋ยวตัวอย่างนะก็คือสมมติเราจะซื้อเกมสักเกมหนึ่งมาตรงที่ store แล้วก็กดอันนี้เกมละ 65 บาทอ่ะแต่ไม่ได้กดจริงหรอกนะ สมมติเรากดสั่งซื้อใช่ไหม มันก็จะมีอันนี้เราพอดีใส่เลขพินไว้กันใครมาซื้อเกมโดยพลการ อันนี้เขาจะให้ใส่ป้อนเลข3ตัวตรงบัตรอีกทีหนึ่งนะ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ส่วนเกมที่เราซื้อไว้จะไปอยู่ไหน มันจะไปอยู่ใน library นะ มันจะไม่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราย้อนกลับไปตรงแอป แล้วเราก็จะเห็น library ของเรา เกมที่ซื้อไว้ทั้งหมดจะเพิ่มเกมติดตั้งยังไงก็กดตรง3จุดตรงนี้ แล้วก็ติดตั้ง แล้วมียกเลิกด้วย แต่ไม่ต้องยกเลิกนะ <laughs> คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า